ผมยาวอาจจะทิ่มตา แล้วคุณขึ้นมาสัญญาว่าสิบอทิ่มกันนะ
ตรงตรงยาวๆไปวิ่งไปเลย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 
ไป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 วิ่งยาวเลยวิ่งไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งยาว ยาวเลยพี่
กูนำหนึ่งกูนำหนึ่งสวยน้องไปน้องสวยก็จะโดน
เฮ้ยเหล็กมึงตึงจังวะเพื่อนมึงกับกูดิโคตรตึงอันดับหนึ่งอ่ะกูบอกแค่นี้แหละกูกับมึงอันดับหนึ่งอ่ะ
ท่านวิ่งนำไปก็ต้องรอเพื่อนให้ครบสิบคน
เลยสวยสวยสวย เออเออเออไปไปไป
ไอ้ระเบิดลงหน่อยดิเอ้ยโหล เอ้าเฮ้ย น้อง ระเบิดลงตรงไม่ใช่ลงตรงกูสิเฮ้ย
ไม่น่ามาแล้วไปไปวิ่ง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 
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
สามสองหนึ่ง
ไอ้เล็กไอ้เล็กหยุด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 เออขนาดนั้นแหละกูขับเอง เฮ้ย
เย็นเย็น
ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้โหแล้วถึงก่อนเราโดนขาดด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นด้วย
ไม่ใจร้ายจังอ่ะ
ได้เราได้เรานำเต้นเลยขึ้นมาแล้วเต้น เลย
เต้นเต้นเต้นโอ้ซ่อมว่ะ
โอ้โหซ่อมซ่อมซ่อมบังซ่อมบัง
มันช้าเก่าใช่ไหม ระวัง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 
ระวัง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 เราไม่ตกเราไม่ตกเรายาวเรายาวแซงแล้วแซงแล้วแซงแล้ว
ตามทางไปครับตามทางไป
ไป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 แซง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าบังเส้นทางครับอย่าบังเส้นทางครับอย่าบังเส้นทางครับ ขอยัดเส้นเฮ้ยเพื่อนตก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 
ไม่ถึงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันตกมันตกมันไม่เอาเพื่อนฮ่าไม่เอาเพื่อน
บังบังขับแรงมากบังขับแรงมากบัง
ลงมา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 
อยากได้รางวัล
เฮ้ยแล้วช่างหายไปไหนคนนึงอ่ะเฮ้ยช่างหายไปไหนคนนึงเอ้าชิบหาย
ไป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 
ยาวแตกแล้วน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งเฮ้ยกูขึ้นรถถูกคันไหมเนี่ยโหล
ไอ้ลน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 
เอ้า มันไม่ครบไปเวลา
แอ๊กไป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 แอ๊กใช่ไหมต้องมีรถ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 
ไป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 
ไปไป
ไปไป
มองหลอดด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกเราไม่มีคนตาบอดแล้วเว้ย
วิ่งไป
ไปไปไปเพื่อนเพื่อนเฮียเฮ้ยชุดไม่โคตรหนักเลยว่ะ
จริงถอดได้ปะ
ไอ้สัตว์ว่ายกันเป็นขบวนเลยนะ ไอ้เพื่อนตาย พุดดิ้งกับไอ้โรเล็กตายดำอย่างเดียว
เร็ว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 
ต้องครบสิบคนนะคะถึงจะตีเส้นชัยให้เลือกสภาได้เลยนะ
ลูกี้สปาร์คลี่ทางนี้ครับลูกี้
ตรงนี้ครับพี่ตรงนี้ครับ
ลูกี้สปาร์คลี่ตรงนี้
ไว้ไว้ไว้
เฮ้ เฮ้ เฮ้
เลือกสภาได้เลยครับครบสิบคน
หาสภาหนึ่งคนนะ
ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเดี๋ยวมารวมกันที่หน้าควายอวกาศเลยครับผม
ลงไปรวมเลยครับลงไปรวมเลย ขอใกล้กว่านี้ได้ไหมคะ มันไม่ใกล้เท่าไหร่ อยากได้ใกล้กว่านี้ค่ะ
พี่หายใจไม่ออกแล้วนะพี่
เอ่อขอให้ทุกคน shouting แล้วก็อยากพูดอะไรเชิญเลยครับ
ระเบิดใส่รถทำไมวะ
เพื่อนครับ
บอกว่าไม่ทำร้ายประชาชนไม่ทำร้าย
ไม่มีครับระเบิดทำทุกอย่างครับ
ใช่ระเบิดระเบิดทำระเบิดที่สภาทำนะคะ
กิจกรรมของทางสภานั้นจะจัดขึ้นทุกๆวันอาทิตย์นะครับ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ แล้วกิจกรรมถัดๆไปนั้นจะเป็นกิจกรรมอะไร สามารถติดตามได้ที่ Discord ของเมือง WHAT City เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ